สวัสดีค่ะ น้องยอสนั่นเองนะคะวันนี้บุกมาถึงทีวีพูมาหาพี่โฟกัสเลยมาทำอะไรคะเนี่ย
ครับ ครับ วันนี้ก็จะมาขอบคุณนะครับ คนขอบคุณ SOS ครับ
ค่ะ SOS ที่มีโครงการดีๆใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือมีการชวนไปปั่นจักรยาน
ชวนไปปั่นจักรยานครับแล้วก็ไปไหว้พระแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆเยอะแยะมากมายครับ
กิจกรรมที่มันจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 22 นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวน้องยอสได้ไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยไหมคะ
ไปครับ
เราไปทำอะไรกับเขาบ้าง
ไปปั่นจักรยานครับแล้วก็ไปชมวิวครับแล้วก็ไปดูลิงครับ
ค่ะ อ๋ออ้าวแล้ววิวที่ข้างที่ปั่นจักรยานมันมีลิงให้ดูด้วยเหรอคะ
มีครับมันจะเป็นจุดครับ
อ๋อเป็นจุดแล้วมันต้องปั่นจักรยานริมทะเลเลยไหมคะ มันเป็นทะเลไหมตรงนั้นอะ
เป็นครับ
ค่ะนะคะก็เลยมาขอบคุณกับกิจกรรมดีๆกับ SOS ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าคนเต็มแล้วค่ะแล้วถ้าแฟนๆที่ดูรายการอยู่เขาอยากจะร่วมสนุกกับ FM สทร 106.0 ต้องทำไงคะน้องยอดค่ะ
ก็ถ้าเกิด ใครไม่พลาดครั้งนี้นะครับก็ให้ไปติดตามที่วิทยุครอบครัวข่าว คลื่น106ครับครับแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้ทำเยอะแยะครับ
อ๋อกับกิจกรรมสทร 106.0 นะคะมีกิจกรรมดีๆให้แฟนๆได้ติดตามแน่นอนนะคะถ้าใครฟังคลื่นนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรได้ที่เบอร์อะไรคะยอดจำได้ไหมคะ02
02
ค่ะ
106
126ใช่ไหม
126ครับ
ค่ะ
6106ครับ
อีกรอบ02
02
ค่ะ
126 6106ครับ
แน่นอนนะคะสามารถโทรมาร่วมสนุกได้นะคะ 02-126-6106 นั่นเองค่ะขออนุญาตถามผลงานของน้องยอดหน่อยได้ไหมคะตอนนี้ดัง ค้างฟ้าแล้วเนี่ย
ก็มีเรื่องคิวบิกครับ
ค่ะ
มีอรุณสวัสดิ์ครับมีไทม์ไลน์ครับแล้วก็ซีรีส์เลือดมังกรครับตอนสิงห์ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าละครเยอะมากแล้วก็มีโฆษณาอีกในน้องยอดจะต้องเรียนหนังสือด้วยน้องยอดแบ่งเวลายังไงบ้างคะเผื่อคนที่เป็นFC ของน้องยอดที่อายุเท่ายอดเขาจะได้ทำเหมือนน้องยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เพื่อนนะครับเพื่อนๆเขาก็จะจดงานไว้ให้ครับวันที่ผมไม่มาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเวลาว่างก็ไปอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนะคะฝากติดตามน้องยอดด้วยแล้วกันนะคะกับผลงานนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวพูดกับรุ่นน้องจะเกษมอย่างนี้เหรอ